สวัสดีครับมาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ สอง ตุลาคมนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับราคาเริ่มผันผวนมาอยู่ในแดนบนกันอีกรอบนึงแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ลงมาลึกๆเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ ตอนนี้ราคาก็มาอยู่โซน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่เหรียญนะครับ ก็จะกลับเข้าแดน หนึ่งพันสามร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ <coughs> ราคาทองขออภัยครับ ราคาทองมีการตอบรับนะครับกับสภาพ ตัวโพลนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องผลการเลือกตั้งนะครับ ว่าจะเอ็นเอียงไปทางเหมือนจะดูเป็นทรัมป์นะครับ ที่คะแนนเริ่มไล่ไล่ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ คนที่เป็นคู่แข่งนะครับ ก็คือฮิลลารี คลินตันนั่นเองนะครับ ก็เนื่องจากช่วงนี้มีข่าวนะครับในกรณีของอที่ เอฟ บี ไอ นะครับกำลังจะ กำลังรื้อนะครับพยายามไปรื้อคดีรื้อแฟ้มนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้รับเบาะแสว่ามีอีเมลใหม่ที่ มีการส่งบนเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของฮิลลารี คลินตันนั่นเองนะครับ ก็ ดูเหมือนนะครับตลาดหุ้นอเมริกานะครับ อย่างดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เริ่มมีการตอบสนองบางส่วนแล้วนะครับ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาสูงสุดนะครับ ตั้งแต่เดือน สิงหาคมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็มีงานวิจัยนะครับ พอดีตอนเช้าอ่านบูมเบิร์กเจอมานะครับ ก็เป็นงานวิจัยของสถาบันหนึ่งนะครับ ในอเมริกาเขาก็ชี้ว่า เอส แอนด์ พี เนี่ย จะส่งสัญญาณนะครับ เพื่อสอดรับหรือว่า เป็นการตอบสนองนะครับว่า ตลาดเนี่ยได้คาดการณ์ไว้แล้วว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับ ซึ่งการที่ เอส แอนด์ พี ตกลงมานะครับ ก็ได้ส่งสัญญาณว่าทรัมป์นั่นเองนะครับที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับ ก็ยังมีโหราจารย์นะครับชื่อดังของอเมริกานะครับเขาก็ได้ออกมาทำนาย ซึ่งเขาไม่เคยพลาดนะครับทำนายมา สิบ กว่าครั้งแล้วนะครับ สิบ กว่าท่าน สิบ กว่าตำแหน่งก็แม่นทุกแม่นทุกคนนะครับ ไม่เคยผิด เขาก็ทายว่ารอบนี้ทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เพราะว่าถ้าทรัมป์ได้ขึ้นจริงๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ทองขึ้นนะครับ ตามที่นักลงทุนคาดการณ์นะครับ แต่ถ้าฮิลลารียังไม่เสียฟอร์มนะครับ ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้น rebound แล้วก็อาจจะทำให้ทองลงได้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับ ส่วนคืนนี้ไฮไลท์ก็คงจะเป็นเฟดนะครับ ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีความหวือหวามากนะครับ เราจะเห็นว่าราคาที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการตอบรับทั้งข่าวฮิลลารีแล้วก็ข่าวของเฟดที่ว่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็ในโซนช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นแท่งเขียวนะครับ นี่กราฟรายสี่ชั่วโมงเราจะเห็นว่า ขึ้นมาแท่งต่อแท่งเนี่ยสี่แท่งติดกันนะครับ ร่วม สิบสองชั่วโมงนะครับ ก็ ตอนนี้ราคาก็เริ่มมา sideway อยู่บริเวณโซน หนึ่งสองเก้า เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งสองแปด แปดเจ็ด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ถ้าขึ้นต่อก็อาจจะไป test เก้าสอง ซึ่งจริงๆ เก้าสอง ก็เป็นกรอบนี้นะครับ วันนี้ผมมองว่าเช้านี้อาจจะแกว่งอยู่ในกรอบโซนนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งสองแปดห้า ถึง หนึ่งสองเก้าสอง นะครับ ก็อาจจะอยู่ในโซนนี้ไปก่อน แต่ว่าถ้าแรงจริงนะครับ อาจจะขึ้นไปเลยนะครับ หนึ่งสองเก้าสอง แล้วไปต่อ หนึ่งสองเก้าแปด หนึ่งสามศูนย์ห้า นะครับ แต่ถ้า ลงนะครับ แล้วก็มองแนวรับระยะสั้นนะครับ หนึ่งสองแปดสอง นะครับ ก่อนที่จะ rebound หนึ่งสองแปดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าลงลึกจริงๆนะครับ ก็มีแนว หนึ่งสองเจ็ดสอง หนึ่งสองเจ็ดห้า แล้วก่อน rebound นะครับ คนมีของแนะนำขายก่อนนะครับ วันนี้บาทอ่อนนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ รอ wait and see นะครับ ค่อย action ดีกว่านะครับ ตอนนี้ซื้อตอนนี้เสี่ยงนะครับ ขายตอนนี้ก็เสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ นี่เป็นมุมมองตอนเช้านะครับ เดี๋ยวมาต่อกันบทวิเคราะห์ภาคบ่ายใน Official นะครับ สวัสดีครับ